สวัสดีครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ เรื่องของพระนางมารี หรือภาษาอังกฤษ เรียกว่าเมรี ภาษาฮีบรูก็คือมิเรียม นะครับเป็นเรื่องที่ นะหลายๆคนนะ ให้ความสนใจ อยากทราบ นะครับผมก็เลยมาพูดในหัวข้อที่ว่าอัตตชีวประวัติของพระแม่มารี มีอยู่เจ็ดหัวข้อด้วยกัน หัวข้อที่หนึ่งก็คือ บิดามารดาของพระนาง ชื่อว่ายออากิม ซึ่งมาจากครอบครัวที่ร่ำรวย มารดาชื่ออันนา ทั้งสองชรามากแล้ว และก็ไม่มีลูก นะครับ วอนขอลูกจากพระเจ้า และเมื่อ นะได้ให้กำเนิดกับพระนางมารี แล้วได้ถวายคืนให้กับพระเป็นเจ้า เมื่อพระนางมารีอายุสามขวบ นะครับในพระวิหารที่กรุงเยรูซาเล็ม พระนางอยู่ในพระวิหารนั้น จนกระทั่งถึงอายุสิบสองปี และก็ได้มั่น กับ คนที่ชื่อโยเซฟ เมื่อเธออายุสิบสี่ ถึงสิบห้าปี และก็มีการ บันทึกว่าหลังจากที่พระเยซูเจ้าสิ้นพระชนม์แล้ว พระนางมีอายุ ต่อไปอีกสิบเอ็ดปี เพราะฉะนั้นผมก็มาคำนวณว่าชีวิตของพระนางนั้นนะจะมีอายุอยู่ที่ประมาณหกสิบปี ข้อที่สอง เธอเป็นชาวยิว จากหมู่บ้านนาซาเรตในแคว้นกาลิลี ตอนเหนือของประเทศอิสราเอล เป็นภรรยาตามกฎหมายของโยเซฟ ให้กำเนิดพระเยซูคริสต์เจ้า โดยอัศจรรย์ ภาษาทางศาสนาใช้คำว่าโดยการปฏิสนธิด้วยฤทธานุภาพของพระจิตเจ้า ข้อที่สาม เธอสิ้นใจ และพระเป็นเจ้า ได้ยกร่างกายของเธอขึ้นสวรรค์ ที่เราใช้เป็นภาษาอังกฤษว่า Assumption of Mary พระเจ้า ทรงให้เธอประจักษ์ในที่ต่างๆ ซึ่งมีการบันทึก นะแล้วก็รวมแล้วได้ถึง สามร้อยแปดสิบหก เคสด้วยกัน ในจำนวนนี้พระศาสนาจักรรับรองอย่างเป็นทางการ ว่าพระนางได้ประจักษ์จริงๆนะครับเพียง ยี่สิบหก เคสด้วยกัน ประจักษ์มาที่เม็กซิโกที่กัวดาลูเป ฝรั่งเศส นะที่ไอร์แลนด์ ที่โปรตุเกส นะที่ รวันดา นะครับที่ประเทศเบลเยียมแล้วก็ประเทศญี่ปุ่นที่ อาคิตะเป็นต้น นะครับ ข้อที่สี่ พระศาสนาจักร ได้ประกาศเป็นข้อความเชื่อ เกี่ยวกับพระนางมารีในสี่เรื่อง ซึ่งไม่มีอยู่ในพระคัมภีร์ แต่ว่าปฏิบัติในความเชื่อสืบต่อกันมา สี่เรื่องนั้นได้แก่ หนึ่ง พระนางเป็นพระมารดาของพระเจ้า สอง พระนางเป็นพรหมจารีเสมอ สาม พระนางปฏิสนธินิรมน และก็สี่ ร่างกายของพระนางได้รับเกียรติยกขึ้นสวรรค์ ทั้งร่างกายและวิญญาณ ทั้งสี่เรื่องนี้คือด็อกมาข้อความเชื่อนั่นเอง ประการที่ห้า ชื่อของพระนาง นะมีอยู่มากมาย นะแต่ว่า มีพระนางมารีเพียงองค์เดียว นะชื่อมากมายเหล่านั้นอย่างเช่นพระราชินีสวรรค์ นะราชินีแห่งสันติภาพ พระมารดานิจานุเคราะห์ แม่พระองค์อุปถัมภ์แม่พระมหาทุกข์ แม่พระแห่งภูเขาคาเมล แม่พระแห่ง ลูกประคำ เป็นต้น ประการที่หก พระนางมารี ไม่ใช่พระเจ้า นี่ต้องทำความเข้าใจ แบบตรงไปตรงมา พระนางมารีไม่ใช่พระเจ้า แต่พระนางเป็นผู้น่ายกย่อง ถือว่าเป็นคริสตชนคนแรก เพราะการตอบรับคำเชื้อเชิญของพระเจ้า นะเป็นเหตุผลว่าพระนางคือคริสตชนคนแรก เมื่อเวลาที่อัครเทวดาคาเบรียล ได้ เรียนสารของพระเจ้า มาให้กับเธอว่าเธอจะเป็นมารดาของพระเจ้านะ และพระนางก็ ตอบรับด้วยคำว่าฟีอัต แปลว่าขอให้เป็นไปตามที่ท่านได้กล่าวนั้นเถิด ประการที่เจ็ดประการสุดท้าย คาทอลิก ยกย่อง และมีความศรัทธาต่อพระนาง อย่างมาก เพราะถือว่าการใกล้ชิดกับพระนางมารีทำให้เราได้ใกล้ชิดกับพระเป็นเจ้า เพราะฉะนั้นจึงมีคำพูดที่ว่าไปหาพระเจ้าผ่านทางพระแม่ มีการสวดสายพระคำนะมีการรำพึงถึงธรรมล้ำลึกของการไถ่บาปพร้อมกับพระนาง มีการแขวนสายจำพวกเป็นต้น อัตตชีวประวัติของพระแม่มารีนะทั้งเจ็ดข้อนี้คงจะช่วยให้ท่านได้มีความเข้าใจและเพิ่มพูนความเชื่อในพระนางว่าพระนางเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์อย่างแท้จริง สวัสดีครับ